ดูยังไงวะ
ยี่เหลืองสัตว์
ดูป้ายหลุมศพอ่ะ
มันกดไม่ขึ้นอ่ะ ไม่ใช่คิวบาย
ไหนให้ตรงนั้นเราผ่าน
อันนี้ใครวะ
จุดเกิดมานะจุดเกิดมา
ดูดเลย
มองไงก็ วาย ดี เอส เนี่ย ว าย ดี เอส เนี่ย
เอาวะ
ใช่เหรอ ตรงไหน
เดินเข้าเลยเนี่ย ทำไมไม่ตัดโดนกูรูดแน่ไม่ออกอ่ะ
เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน ของของได้คืนครบดิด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 มา Y I D S ลง
ไม่ใช่ครบล้นว่ะ
ถอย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  Y I D S ลง
ตัววายว่ะบนเขาอ่ะ
เฮ้ยอุ้ยชอบว่ะเฮ้ยมึงให้กูดูของไปมึง
ตังของเต็มแล้ว
แตกไอ้สัตว์
อ๋อกัน
แต่ว่า
แตกแล้ว
มึงบอกให้พวก พี ไอ พี ดิสดิ
บอก
เดี๋ยวสไนก็แตกอีก
บอกบอก พี พี ดิสเลยไม่ชอบดิสอ่ะ ผมไม่มีอะไรอ่ะ
ดิดเลยดิดเลยดิดเลย กูสั่งดิดมาแล้วกูสั่งดิดมาแล้วดิดเลย
แม่พี
เกาะก็เก็บของเขามา
ไอ พี พี ไอ พี ครับ
โอ้ยอิ่ม
พี ไอ พี ครับดูดของกูครับ
บอกเลยเขาให้ยาโดนแน่
พี ไอ พี โดดดูดของกูอะยังไงดีวะเนี่ย
เขาไม่รู้ป่ะ
ฮะ
จังหวะนั้นกำลังรีบป่ะ
มีอะไรอ่ะผม
ทอนทอน
ใจดีก็น้องเก็บของมาให้ เป็นไงพอไม่ว่าโถ
เชื่อเลยสัตว์
ไม่ถึง
ไม่คุยกันเองเว้ยเอ้ยผ่านกูนั่นไอ้สัตว์ไอ้สอง
ไอเดียมาน้อยดากุต้าไม่มาเลย
เอ้ยจุดเกิดใครมาเชิญ
พี ไอพีมันเลือกเก็บของเป็นนี่หว่า
เก็บอะไรมั่ง
เก็บยาเกาะเหล็กเคตาย
อะไร
ทิ้งกระป๋องโค้กไว้ให้กู ไอ้เหี้ย
ไม่รู้ว่าตังเกิดตัวเปล่าเลย
เฮ้ยเฮ้ยเอางี้กันคนน้อยลงห้องเล่นด้วย คนแม่งน้อยคนเราน้อย ลงห้องเล่นแล้วกัน
ใครใช้ซิมิวะนะห้าหกอ่ะ
ผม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 
เอาของมาให้สัตว์
กูลงห้องนะห้ามนอกเรื่องเลยนะ คนน้อยเล่นห้องรวมนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยสองทางอ้าวตายกู
ยังอยู่เซิร์ฟเก้ากันอยู่เลยตัวเด็กลง
เด็กผมก็ดี วาลิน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 คือแคนไหนเนี่ย
เฮ้ยแคนเทายังอยู่เลย
เออแคนเทาแคนเทาอยู่ใช่ไหมผม
เกิดผมเห็นมันเกิด
เฮ้ย
เอาไง
ใส่หลังดิยิงหลังดิ
เฮ้ยเดี๋ยว
แตกหมด
เฮ้ยมีหลังอีกหลังอีกตังหลังอีกตังวิ่งหาตังเร็ว
ซ้ายมือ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 
User joined your channel.
ไอ้เหี้ย
ผมยิงมันอยู่เนี่ย
ไม่แตก
แตกยัง
ไปหมดแม็กไม่แตก
เฮ้ยเฮ้ยแม็กแม็กอยู่ข้างหลังสี่ห้าสี่ห้าอยู่ข้างหลังแม็ก เออเปลี่ยนไหม
ยืมก่อน
ยืมไปยืมไป เฮ้ยเก็บเกาะเหล็กได้ใส่ดิตั้ง
แตกแล้วแตกแล้ว
เราเล่นโซนใหม่ใช่ไหมหรือยังไง
กูเซ็งเลย
โซนเดิม
เหี้ย
กูจะโดนหลอยไหลตายเลย
เล่นชิวๆเล่นชิวๆแล้วเพราะว่ารวมห้องเล่นเพราะว่า
ควาย
คนเราน้อย
ข้างบนยิงใครอ่ะเกิดอ่ะ
เออตังไปนอนนะไปนอนนะครับไปนอนละ
เฮ้ยแชมป์อะไร
เฮ้ยสอบแปดโมงนี้เซ็งเอาอังกฤษเลย
เอ้ยป่าบอสมีคนรูดอ่ะใครอ่ะไอ้อุ๋ยอ่ะมีคนรูดมึงอ่ะข้างหลัง
จะไปสอบมันเมด
เออสอบอังกฤษไอ้
มันไม่เหลืองวะ
ยังลงแก้นะ
จุดเกิดโดนเหยียบหัวน่ะ
กี่ตัวเนี่ย
มันอยู่หลังเนินเนี่ยเนินเนินเนินเขาเนี่ย
ปีสอง
แตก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 กูยิงให้แล้ว
เกิดเฉยๆจุดเกิดอ่ะ
เมด
กูเจอเป้ง
โอ้ย
เฮ้ยน่าเอาไปแล้ว
ยิงมันยิงมัน
แตกครับแตก
โอเค
เฮ้ยจุดเกิด
ยังพี่ยังพี่ยัง
เนี่ยผมเก็บแม็กได้เจ็ดแม็กเอาไปดิแม็กซ์ไน
อ๋อขอบคุณมากพี่
ของต้องขอให้ยาเยอะ
เออพี่พี่มาเอาพี่ไปดีกว่าปะ
อะไรนะ
นี่กะที่ผมเก็บตรงนั้น
ไม่เอาไม่เอาเอาเลย
ผมว่าจุดเกิดมันลงนะ
ขอบคุณมาก
เออจุดเกิดวายลง
วายอ่ะแคนวายแล้วพี่
ให้วายเหรอวะวายวะ
วาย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 
เอาไงเดี๋ยวไปแล้วผมไปแล้วผมบินแล้ว ผมมอบแล้ว
ไปแล้วพร
ไปดิ
บินดิบินดิพี่พรบินดิ
ดูของตรงนั้นเลยด้วยของตกกูน่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงมึงออกไปก่อนเลยตัวตัวเด็กวิ่งมา
แต่มันนิดเฮ้ยแต่มันลงจุดเกิดนะ
แตกครับแตก
สวย
ตรงกลางเป็นสไนเปล่าไม่รู้นะนะตรงกลางถนนนะมีคนพูดว่าใช้สไน
ตรงกลางถนนมันมีทนายพี่ตกอยู่แต่เก็บมาแล้วดิดมาแล้วตั้งโล่ดิดทิ้งมาแล้ว ดูด
ดูแข่งคุณเขา
ดูดกันเตียนเลยพวกเหี้ยนั่น
โอ้ยอิ่มครับก่อนนอนกูอิ่มที่หายเนี่ยบอสบอสของแล้วน่ะบอสเงียบเลย
เออเดี๋ยวผมหาเซิร์ฟให้เลยนะ
เอาแบบว่าที่กูทันนะเว้ยไม่ใช่แบบข้างบนไม่ยังไม่หยุดว่ะ
แอนวาพี่เขาเซฟเอ้ยเขาเกิด
กลับเซฟมันอย่างมั้ง
บอสบอส
กลับเลย
กลับไง
ตังอิ่มตัง
ฮะ
นี่ เอานี่เลย
ไปนอน